เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดิน สำรวจรอบๆนะคะ นี่รีสอร์ทนะคะ
See, this would be a good idea.
มี ห้อง พัก
Everything to have.
หลายแบบนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้จะพาเดินชม รอบๆ ว้าวว้าว This the same tree we have, remember the one we cut, this one
When we come back?
by อ่าฮะ
Maybe, yeah.
Look at this. อันนี้ต้น อันนี้เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้นะคะ แต่ว่าดอกสวยมาก จำชื่อไม่ได้ จำชื่อไม่ได้ อันนี้ก็เป็น
So what are these called we have?
I can't remember the name. It's kind of like bird paradise, but it's not.
Yeah,
อันนี้ ห้องวิลล่า 2นะคะ
that's what it's a bird of paradise. See, because look, see the flowering?
อ่าฮะ Yes.
Bird of paradise.
อ่าฮะ
You got it right.
รีสอร์ทเขาร่มรื่นมากนะคะเพื่อนๆมี
Yes, I just got to go over here.
หลาย ตรงนี้ก็จะเป็นที่แบบว่าไม่อยู่ติดหน้าชายหาดนะคะ ว้าว ต้นไม้ใหญ่ๆเยอะมากเลย สวยมากเลยค่ะ ร่มรื่น Look at the big tall tree. Look at all
See, I'd love to have some of these. But I think you have to have a place where they grow in the shade most of the time.
here. ต้นไม้สูง มากเลยค่ะเพื่อนๆ
But they're really pretty, aren't they?
สูงมาก เขียวมากเลยนะคะ อันนี้บอนกระดาษ Do you like this one ฮะ
Yeah, I really like those. I don't know where.
<laughs> คุณสามีชอบมากเลยต้นอันนี้
What are those?
We have one. We have one, but the
But it's kind of in a pot.
Be careful.
Yeah, I know.
ต้นบอนกระดาษเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ เขียวมากเลย ห้องพักข้างบนนู้นก็มีอีกนะคะ แต่ตรงนั้นจะไม่ใช่วิวทะเลก็จะ เป็น
See, I just wanted to see.
วิวสวน
Look at this one up here. I like that one.
You mean this one?
Quite the climb.
You oh you want this one?
Yeah, I know you can tell me to bring our luggage up to this one.
<laughs>
Yeah, look at that one right there.
ห้อง โซนนี้ก็จะติดชายหาดอยู่นะคะ ห้องวิลล่า2วิลล่า3วิลล่า4นี่ก็จะติดชายหาด แต่จะให้ดู ห้องพักห้องนี้นะคะ เพื่อนๆ คนไหนมาพักห้องนี้ก็ จะเดินขึ้นเดินลงนี่
You go ahead, go ahead.
<laughs> มันสูงมากเลย ต้องขึ้นบันไดสูงมากเลยนะคะเพื่อนๆ ไอเดอ แต่ว่าร่มรื่นนะคะ ห้องพักนี้ก็จะได้วิวบรรยากาศ วิวสวนนะคะ แต่ว่ามันสูงมากเลย ไม่แนะนำผู้สูงอายุนะคะ เพราะจะต้องเดินขึ้นเดินลง แต่ว่าบอนกระดาษดู เพื่อนๆให้ดูต้นบอนกระดาษ Look at this big leaf here. บอนกระดาษสวยมากเลย บอนกระดาษสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนี้ ขึ้นแค่ถึงตรงนี้ก็พอนะคะ เพราะว่ามันสูง นี่ห้องพักทั่วไปของที่นี่นะคะ ห้องนี้ก็เป็นวิลล่าเบอร์7แต่ข้างบนนี้วิลล่าเบอร์อะไรไม่รู้ รีสอร์ทเขาก็ใหญ่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ใหญ่ เดี๋ยว ต้นเขียวร่มรื่นมากเลยนะคะ คนไหนจะชอบบรรยากาศวิวทะเลแบบว่าสูงๆก็เป็นห้องนี้นะคะเพื่อนๆ เห็นวิวมุมสูงนะคะ เห็นวิวมุมสูงแล้วก็อยู่ท่ามกลางต้นไม้ ท่ามกลางธรรมชาติ แต่ห้องพักที่เราพักจะเป็นวิลล่าหลังที่หนึ่งนะคะ อยู่คนเดียวเลยนะคะ เป็นวิลล่าส่วนตัวนะคะเพื่อนๆ เป็นห้องวิลล่าริมชายหาดส่วนตัววิวมุมสูงนะคะ สวยนะคะ สวยร่มรื่น มีทั้งภูเขา มีทั้งทะเล